ทุกวันนี้คนไทยเล่น Facebook กันแทบจะทุกคนแล้วนะคะ นอกจากเราจะโพสต์ภาพ โพสต์วิดีโอ โพสต์สเตตัส หรือว่าไลฟ์กันสดๆทาง Facebook ล่าสุด มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก ประกาศกร้าวค่ะว่าจะทำให้ AR กลายมาเป็นกระแสหลักค่ะ หลังจากเป็นกระแสดราม่าชามโตกับการที่ Facebook โดนวิพากษ์วิจารณ์ว่าก๊อปฟีเจอร์ Snapchat ไม่สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆเลย เพราะก๊อปปี้ฟีเจอร์ Snapchat มาทั้ง Stories ฟิลเตอร์หน้ากากสำหรับเซลฟี่ แต่ล่าสุดในงาน F8 งานประชุมสำหรับนักพัฒนาอันเป็นงานใหญ่ประจำปีของ Facebook ที่หลายๆคนต่างเฝ้ารอว่า Facebook จะมีอะไรใหม่ๆ หรือไปในทิศทางไหน งานนี้ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก ซี อี โอ ของ Facebook ได้ตอบทุกคำถาม โดยประเด็นดราม่านี้ ซักเกอร์เบิร์กตอบว่าการ Copy Snapchat เป็นเพียงก้าวแรกของแพลตฟอร์ม Augmented Reality หรือ AR เท่านั้น และตั้งใจจะทำแพลตฟอร์ม AR จนกลายเป็นกระแสหลัก ซึ่งก่อนจะออกฟีเจอร์หรือบริการทั้งหลาย ก้าวแรกก็คือทำให้คนทั่วไปคุ้นเคยก่อน จากนั้นค่อยสร้างแพลตฟอร์มต่อยอดขึ้นไป ภายในงาน F8 ยังได้เปิดตัว Facebook Space ซึ่งก็คือแอปพลิเคชันในแว่น Oculus เป็นโลก วี อาร์ อีกโลกที่คุณและเพื่อนๆบน Facebook สามารถเจอกันทำกิจกรรมร่วมกันได้บนโลกเสมือน ถึงแม้ว่าจะอยู่กันคนละสถานที่ พร้อมเปิดตัว Camera Effect Platform แพลตฟอร์ม Effect กล้อง AR สำหรับนักพัฒนา ซึ่งคุณผู้ชมอาจจะเคยลองเล่นถ่ายคลิปวิดีโอกล้องหน้ามีเอฟเฟกต์สวยๆ หรือมีหน้ากากประหลาดๆขึ้นมาอยู่บนหน้าเรา ต่อไปนักพัฒนาที่มีไอเดียใหม่ๆ ก็จะทำเอฟเฟกต์แปลกๆ มาให้เราลองเล่นอีกเพียบค่ะ ดูแบบนี้ AR ก็น่าจะกลายมาเป็นกระแสหลักได้ในไม่ช้านะคะ และมาติดตามสรุปข่าวอื่นๆกันต่อค่ะ วิทยาลัยแพทย์โรคหัวใจแห่งสหรัฐอเมริกาและสมาคมโรคหัวใจแห่งสหรัฐอเมริกา พัฒนา AI ตัวใหม่ประเมินความเสี่ยงหัวใจวายได้ โดยอ้างอิงจากตัวแปร แปด ตัว เช่น อายุ ระดับคอเลสเตอรอล ความดันเลือด ซึ่งมีความแม่นยำถึง เจ็ดสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ผลการทดสอบได้นำไปสู่การป้องกันผู้ป่วย ทั้งการลดระดับคอเลสเตอรอล การรักษาทางการแพทย์ และสามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยได้ถึง สามร้อยห้าสิบห้า ชีวิต เวทีการแข่งขันการนำเสนอด้านวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก เฟ้นหานักสื่อสารด้านวิทยาศาสตร์ผ่านการเล่าเรื่องทางวิทยาศาสตร์ให้น่าประทับใจ และเข้าใจได้ง่ายๆภายใน สาม นาที ในส่วนของประเทศไทยเราได้คัดเลือกจนเหลือ สิบ คนสุดท้ายแล้วและหนึ่งในนี้จะได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งต่อในเวที Famelab ระดับโลก ขอเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมเป็นกรรมการ ร่วมโหวตให้พวกเขาเหล่านี้ได้ที่ british council dot or dot th slash famelab โดยการแข่งขันรอบสุดท้ายจะจัดขึ้นในวันที่ สี่ พฤษภาคมนี้ ณ หอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพมหานคร ซึ่งเอิญเองก็จะร่วมเป็นคณะกรรมการด้วยนะคะ และพิเศษสุดๆ คุณเควนตินคูเปอร์ พิธีกรดังจากอังกฤษ บินตรงเพื่อมาเป็นพิธีกรงานนี้เลยค่ะคุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดตามการถ่ายทอดสดในวันงานได้ด้วยที่ Facebook Page ของ British Council ค่ะ McDonald's Australia นำร่องรูปแบบการสัมภาษณ์งานแบบใหม่ ใช้ Snapchat รับสมัครพนักงานผ่านคลิป สิบ วินาที ให้แนะนำตัวเองส่งให้ทางเจ้าหน้าที่ของ McDonald's พิจารณา โดยคลิปวิดีโอจะมีฟิลเตอร์ที่จำลองเครื่องแบบของพนักงานใส่หมวกติดป้ายชื่อพนักงานติดมาให้ด้วย โอ้โห คุณผู้ชมลองหยิบมือถือขึ้นมาอัดคลิปตัวเองดูสิคะว่า สิบ วินาทีเนี่ยพูดอะไรได้บ้าง ไม่ง่ายเลยนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมยังดูกันได้ค่ะ ที่ ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส ดอท คอม เช่นเคย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เครื่องพิมพ์ Brother เครื่องสำอาง เธอ อย่าลืมกดติดตาม subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ